เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับนะ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมมีอัปเดตมานะครับ ก็คือ เป็นกิจกรรม วันคริสต์มาสนะครับ จะเป็นธีม มีธีมหิมะนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเข้ามานะครับ ก็ ตัวกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน มันจะมีค่อนข้างจะเยอะอยู่ วันนะ นี่นะครับคือมันจะมีตุ๊กตา snowball นะครับผม เอออยู่ใน map นะแล้วมันจะ spawn เรื่อยๆนะครับเอ่อผู้รอดชีวิตเนี่ยตัว survivor เนี่ยสามารถกดเข้าไปแอบได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดผีมาตีตอนเราอยู่ที่เราอยู่ข้างในเนี่ยครับเราจะไม่เจ็บนะแล้วก็เราจะได้ เอ่อมันจะเป็นออร่าติดที่ตัวนะครับก็คือมันจะสุ่มของก็จะมีตามนี้เลยก็จะมีชุดของเอ่ออียุนจินแล้วก็มีเคล่าลีดแล้วก็ตัวใหม่นะครับชื่ออะไรวะจำชื่อมันไม่ได้แล้วนะครับนะ โจนาโจนาบาสเกตนะครับผมแล้วก็จะมีอาวุธของวินวอล์กอาวุธของเอ่อเดอะแฮกนะครับแล้วก็จะมีตาของเอ่อ เอ่อเกาหลีตัวเกาหลีนะครับทิกสเตอร์แล้วก็ตัวใหม่นะครับเอ่อดีอาร์ติสนะครับแล้วก็จะมีเครื่องรางนะนี่ Christmas Inferno Coco Dip แล้วก็ Hash Gift นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม login ด้วยก็คือใครใครที่เข้ามา login ทุกวันทุกวันเนี่ยก็จะได้ของตามกิจกรรมวันนั้นวันนั้นไปแต่แต่อันนี้เหมือนจะเข้ามาก่อนแล้วนะอันนี้ตัวนี้เหมือนเพิ่งจะอัปเดตมาเมื่อวานนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีเป็นธีมหิมะคือผมไปลองเล่นมาแล้วก็ มีได้ของมาบ้างแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างเฮ้ยเฮ้ย มีได้ชุดมาแล้วนะครับก็คือชุดนี้ นะแล้วก็ โจนาบาสเกตที่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เครื่องรางก็มีได้มาแล้วเออแต่เครื่องรางเหมือนจะไม่ค่อยสวยนะ ความรู้สึกผมนี่ มันแบบดูเดือดๆดาๆ ไปนิดนึง เนี่ยมันแบบดูแปลกๆ ครับยืนจินผมยังไม่ได้หรือเปล่าได้ยังวะ อ่ะยืนจินผมยังไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีของ อาวุธวินวอล์กผมได้มาแล้วนะครับ อ่านี่ ไม่ใช่ไหนวะนี่ ลูกอมสันหลังนะครับผมตอนนี้ผมน่าจะขาดเอ่ออาวุธของ The Hack แล้วก็ตัวชุดอียุนจินแล้วก็ ตาของ The Trickster นะครับยังไม่ได้นะครับแต่ตัว The Artist เนี่ยผมได้มาแล้วแต่ผมว่าน่าจะดู แปลกๆแหม่งๆหรือเปล่าอืมนั่นแหละแปลกๆจริงๆเฮ้ยดูน่ากลัวจังวะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันดีกว่านะเอออันนี้ผม อัดคลิป ทีหลังนะครับแต่ว่าไฮไลท์ในเกมนี่คือผมจะเล่นไปแล้วตอนเมื่อวานนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมว่าตัว snowball อะไรเป็นยังไงคือเวลาคือผมว่าอัพเนี่ย ผีน่าจะเล่นยากขึ้นนะเพราะว่าตัว snowball เนี่ยผีตีแล้วเซอร์ไม่เจ็บนะครับ เออไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะทำคือจังหวะตีเราตีลงไปทีแรกหรือจะเป็น skill อะไรก็ตามแต่มันจะทำให้เซอร์เหมือนติดสถานะ borrow อ่ะมันไม่เจ็บมันไม่ไม่เป็นอะไรเลย นะครับผมแต่ว่าเหยียบแถบเหยียบแถบโดนนะจากที่ลองกับพี่เอกเมื่อวานนะครับเหยียบแถบคือจะหลุดออกมาจากตุ๊กตา snowball เลยนะแล้วก็ตอนเดินออกเอาตุ๊กตา snowball ออกจาก map เนี่ยก็จะ snowball ก็จะหายไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ
แชมป์โปรลีกซีซั่นที่สามสิบสองจานไปแข่งที่ประเทศอะไรครับ น่าจะที่ปารากวัยนะครับผม โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ย
ลังกาวะสีลังกา
ศรีลังกาไอ้ก๊อฟ
กูอยู่ที่ตรงกลางโอ้ยมันมี
มึง comeback is real เหรอ กูแค่โทเทม
ไอเจ เจมล่างมาดิกูอยู่ในกูอยู่ใน snowman
เล่นเลยเล่นเลยเลยกู
กูขอทำกูจะเอาของ
เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
กูไม่เห็นว่ามันจะอยู่ตรงไหนเลยวะ
ฆาตกรมีชื่อว่า The Wind Walk
จริงหรือเปล่ากูโดนตีฟรีนะ
จริง
อยู่กับกู
ๆฆาตกรมีชื่อว่าอะไร
เดวินวอล์กมึงดูได้ไงวะ
กูเปิดแฮก
ไอ้สัน
กูแม่นปะ
ไอ้เหี้ยมึงดูได้ไงอ่ะไอ้เจ
อ่าไงไง น้องๆน้องๆงงปะ
มึงเห็นไอ้เหี้ยมึงแอบแต่แกกูรู้เลย
น้องๆรู้ป่ะว่าแบบผมรู้ได้ไงผมบอกแล้วผมเปิดฟังก์ชันได้มันซ่อนหน้าจอได้ของแบบเนี้ยไอ้เบนซ์มันก็เปิดตัวเดียวกันกับผมเนี่ยแหละ มันซ่อนฟังก์ชันได้นะ จานใช้หูฟังรุ่นอะไรครับหูฟังที่เทพจัด
ทิ้งกูไปแล้วนะทิ้งกูไปแล้วนะไม่ยอมไล่นะกลัวนะมันจะ
หูฟังเทพจัด
มันน่าจะไปหาไอ้คนชื่อมาเซอร์นะ
ให้แม่งมาเถอะฆาตกรตัวไหนก็ช่างในวงการเนี่ย
กูได้ quest แล้วกูรู้แค่นี้แหละมี rune ป่ะเจ
เฮ้ยเจอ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 
ถ้าเป็นยังได้เสื้อต้องเข้าไปในเนี่ยเห็นป่ะเข้าไปใน snowman แล้วก็ผีมันถ้าต้องให้ผีมาตีเราครับเราเราจะเรา
เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์มาหากูเฉย
ไอ้ก๊อฟ
จะได้ของ
ตกกระจายเลย
กูปั่นอยู่นะกูปั่นอยู่กูปั่นอยู่ กูปั่นอยู่ตรงมาไอ้ตรงน้ำพุร้อนนะ
มันไปหามึงแล้วแหละเจมันทิ้งไปแล้วอะ
ไม่มาไม่มาไม่มาไล่ก๊อฟอยู่
มันเข้าอันนี้กดอะไรกด spacebar วะนี่
ไล่ก๊อฟอยู่ มันตีแตกเลยเหรอ
ใช่แล้ว
มึงก็ลองเข้าเดี๋ยวไอเจ
อุ้ยกูน่าจะเฟกแท็กซี่ใส่มัน
กูปั่น
เอกแท็กซี
กูปั่นอยู่ตรงกลางจะเสร็จอ่ยู่แล้วนะ
อยู่กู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 ฆาตกรตัวนี้กูให้สามสี่ชั่วโมง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกูบล็อกให้เจ
อยู่ตรงบ้านกลางบ้านกลาง
กูอยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวกูบล็อกให้นะ
มันไล่เพื่อนแล้ว
เอ้ามันมาไล่ใครอ่ะ
มันไล่เพื่อนแล้วมันไล่เพื่อนแล้ว
มันไปไล่เพื่อนเอ้ย มันทืบมันทืบเครื่องตรงกลางในบ้าน
กูปั่นไปเยอะแล้วปั่นไปเยอะแล้วมันทืบอีกมันทืบอีกมันทืบอีก
มันทึบอีกทึบอีกทึบอีก
ไล่กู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 
กูเนียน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 
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
กูจะไปปั่นไฟนะ
กูเนียนกูเนียนกูเนียน
เพื่อนจะล้มเพื่อนจะล้มเพื่อนจะล้มเรียบร้อย เครื่องต้องการจะเสร็จไอเจมาปั่นหน่อยเจ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่เอ้า
อ่ะเพื่อนออกไปเลย
โอ้ยเหี้ย
เพื่อนชักปลั๊กทำไมอ่ะ
มาแล้วเจ
แย่ว่ะ
เอาแล้วปาร์ตี้นรกเหลือสามคนกำลังจะไปอาร์มสั้น
ใครเป็นใครเป็นนั่นอ่ะบล็อกกูที
มามึงมามึงมา ไอ้สาม
<laughs> เอ้า
โอ้ยโห ได้ได้แล้วรอบนี้ได้แล้ว
ตรงกลางยังไม่เสร็จใช่ไหม
เอาเหี้ยมันไม่ตีกู กูปั่นกูปั่นตรงกลางไอ้เจมึงมึงไป
ไอ้เจ
ปั่นกูปั่นตัวนี้จะเสร็จแล้วตัวนี้จะเสร็จแล้วเนี่ย
ปั่นตรงอื่น มึงมึงไปปั่นตรงอื่นมึงไปปั่นตรงอื่น
เออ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 มึงอย่าร้องมึงอย่าร้อง
กูจะเสร็จแล้ว
มันไปมันไปเจนไป
มันจะมันจะ มันจะเหลือแต่เฉพาะบ้านเล็กแล้วนะ
อยู่ไหนอะ
ไอตัวนี้มันไล่ๆทิ้งๆนะ
เออมันชอบแบบไล่ๆทิ้งๆอะ
ปั่นแล้วทิ้งตัวนี้
เหมือนเจเลยนะ
มันเป็นคนชอบทิ้งอะ ไม่กูไม่เคยทิ้งนะกูรับ
เหมือน
อุ้ยฆาตกรไอ้เหี้ยฆาตกรไม้
ผิดชอบ มันอยู่ตรงศาลาคนเศร้านะ
เล่าความเท็จหรือเปล่า
กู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 
เล่าความเท็จอะ
กูปั่นกูปั่นให้กูปั่นขวากลาง
กูลากมาบ้านใหญ่กูลากมาบ้านใหญ่มึงปั่นฝั่งนี้
โอเคโอเคกับชั้นสองมันมีตุ๊กตาหิมะอยู่นะ
ตุ๊กตาหิมะเหรอ
ใช่ตุ๊กตาหิมะนะ
พี่สาวถาม
ตุ๊กตาหิมะเหรอ
ผมถามแล้วดูอะไร
ใช่ตุ๊กตาหิมะนะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะ โนรีบปั่นนะ
เฮ้ยกูเข้าทางไม่ทันว่ะ
พี่เอกน่าจะไปพักผ่อนใช่ครับน้อง ก็มาอยู่ไหนกูไปบล็อกให้
อยู่ตรงตรงแถวบ้านเล็ก
โอเค
กูยังไม่ได้ quest ไอ้นั่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านเล็กสเปกโซโฮ
มันมาบ้านเล็กแล้ว อ้าวมันไม่ตามวะ มันเข้าไปบ้านเล็ก
ตามอยู่บ้านเล็กเอาเข้าไปหาใครอ่ะ
มันเจอคนใหม่มันก็ทิ้งมึงไปเท่านั้นแหละ
ทำไมมันเป็นคนอย่างนี้
ไปบล็อกให้ก๊อฟก่อนสงสารมัน
โอ้โหไอ้สัตว์ทำไมตีไกลขนาดนั้น
เอ้า มึงหลงไฟมันเหรอ
กูวิ่ง กูวิ่งติด กูวิ่งติดเสา
เจมึงรู้ใช่ไหมร้องทำยังไง
อ๋อวิ่งติดเสา เร็ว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 
เจ
มึงจะให้เร็วแค่ไหนไอสัตว์มัน generate มาให้ปั่นได้แค่เนี้ยไฟความไว
เจไปช่วยเจมาตีกูแน่ไปช่วยเอามาไล่มึงกูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วยเจฉีกไปฉีกไป
อ่ะให้มันมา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 
สโนว์แมนมันไม่ใช่ perk มันเป็นแค่
มึงฉีกไปมึงฉีกไป
ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนกูถามแค่นี้พอไม้อยู่ไหน
กิจกรรม กลาง map เต็มเลย
<laughs> มึง มึงไม่ใส่มึงไม่ใส่ perk บอกไม้มาเหรอ perk ถนัดมึงอะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่มันเป็น perk ที่แบบว่าไร้สาระนะ
กูต้องรีบปั่นเครื่องนี้แล้ว
ไม้อยู่ไหนวะด่านเนี้ย
โอ้โหเชี่ยด่านที่ที่ไม้โคตรเยอะลองไม้อยู่ไหน โอ้จบแล้ว
ไม้มันอยู่ตรงไหนวะผมวิ่ง
ตรงกลาง
จบ
วนหา
ไง
แล้วจบ
ตั้งนาน
ตรงกลางไง
แล้วจบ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 แล้ว
เชื่อไม่ทันนะเนี่ยเครื่องเนี้ย
ไม่ไม่กูกูเก็บกูเก็บไว้ให้มึงไงไม้ เดิมมัน drop ตรงไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ Battle Royale นะ
โอ้โหเราเราทันเราทันอยู่
ไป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 ทางนั้นแหละไปทางนั้นแหละ
โอ้แขวนโคตรไกลอ่ะ
เออ
ถ้าเกิดเราเข้าตุ๊กตาหิมะแทงแทงหลังจะหายปะ
ใครจะควักละ
ไม่หาย ไม่รู้ ไม่ทันนะเนี่ย
ใช่ต้องทันเครื่องเนี้ย
มึงจะตามฟ้าลิขิตเหรอ
มาแล้ว
ทัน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 
จะตามฟ้าลิขิต
โนวันปะเนี่ยไอ้สัตว์
ทัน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 
ไล่ใครอ่ะ
โนวันโทเทมมันเหลือแค่อันเดียวนะบอกไว้ก่อนอยู่แถวฝั่งบ้านเล็กอะตรง
มึง
มาตามกู
ข้ามบ้านเล็กอะ
กูไปช่วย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  เจมึงลองมึงลองดิ้นดิเจ
โอ้โห เอลที
เนี่ยไม่หลุด
กูไปเลยแล้วกันนะ
<laughs> มึงยังไม่ได้ดิ้นเลยนะ
ไอเบนไปดิเฮ้ยมันมีเสาต้นเวอร์บะว่ะ
ไม่ได้ก๊อฟเล่นอยู่ตรงประตูเลย
โอ้ยเหี้ยกูต้องมานะ
เรียบร้อย
โอเคครับ
ไม่ได้ว่ะฝั่งนั้นพับไม่ทันฝั่งนั้นพับไม่ได้อ่ะ
บูมบูมบูม ไอเจรอช่วยกู
โอเค
เจมารอเร็วมาไล่กูแน่เจ
กูรอช่วยรอช่วยก๊อฟอยู่
ไล่กูแล้วไล่กูแล้วเจไล่กูแล้วไล่กูแล้ว
มันไล่ทุกคนที่ขวางทางมันว่ะ กูไม่สามารถที่จะแทงหลังได้นะก๊อฟนะ
ทำไมจะแทงไม่ได้อ่ะ
เพราะว่ากูช่วยมึงไงล่ะ
เปิดเปิดเปิดไล่แล้วเปิดเปิดเปิด
อะไรของมึงกูแทงได้
ไอ้ก๊อฟบล็อกทางให้กูดิบล็อกทางให้กูดิก๊อฟ
มันกลับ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 
ก๊อฟตายยากโชว์ไปก่อนหนึ่งดอก
กูให้ ไอเจ <chuckles> กูเองกูเองกูเองไอเจกูเองเออ
ไอ้ก๊อฟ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  ไอ้ก๊อฟ
ทันมึงทันเหรอ
เฮ้ย
ไอเจ
ทำอะไรอ่ะ
มึงดูก๊อฟไอ้สัตว์
อะไรของมึงวะเนี่ย
นิดเดียว
กูลุกได้กูลุกได้กูลุกได้รอช่วยไอเจ
เบนไอ้เบนเนียนเบนเนียนมา
สเต็ปไหนของมึง
เป็นไงกูสเต็ปหลบมันก่อนหนึ่งจังหวะ
เจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูบังคับให้มันมาหากูดีกว่า
เบนมาดีไอ้ก๊อฟก๊อฟมา
นี่ไง แป๊บหนึ่งไม่ได้
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนตีให้ที
เบนเบนมาดิจังหวะดีเนี่ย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 สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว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 
สวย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 
ไปเจบอลรถทำ
บอลรถถามก็เฮีย
เจคานคานคานกูจุกให้คานคานไปคานไปมึงคาน
คาน
แทงโดนหรือเปล่าแทงโดนหรือเปล่า
ออกมึงคานออกมึงคานออกมึงคานไป
คาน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 ทันถึง
เฮ้ยนะ ทันอยู่นะมันอุ้มกู
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟรีบออกไปก่อนเลย
ให้กูให้กูหิวเปล่า
รีบบอกเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว ไม่ต้องฮิว ไม่ต้องยุ่งกับกู ไม่ต้องยุ่งกับกูนะ
มันจะรอมึงมันจะรอมึงแทงหลังหมดนะ
ไม่มีทางไม่มีทางกูคำนวณเวลามาแล้วยังไงกูก็ออกทันภายในครึ่งหลอด
นี่ผมได้อะไรเนี่ย ไอ้เจ๊
ไอ้เบนไม่แกล้งน้องเลยมึงดูเลย แล้วมันจะไม่มุ่งกูจริงเหรอ
ถ้ามันอุ้มกูว่ามึงแทงไม่โดนนะ
อ่ะให้มันมากูวัดกูวัดมากูวัดเลยกูวัดเลย
มึงเอาไหม
กูวัดเลยกูชอบความตื่นเต้นนะกูชอบชีวิตความตื่นเต้นนะ เบนมาออกมาดิกูจะแทงหลัง
อะไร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 
กูชอบความตื่นเต้นว่ะ
ไอ้เหี้ย กูว่าแทงหลังจะหมดแล้ว
ไอ้เบน
ไอ้เจมึงมาดิ
กูออกเลยแล้วกัน <laughs>
โอ้
มึงกลัวนะอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้มึงไม่
มันไม่ออกสักทีอ่ะไอ้เบน
มัน
มึงกลัวมึงกลัว
มันยังเหลืออีกต้องห้าวิเมื่อกี้อะ
ห้าวิไอ้เหี้ยแล้วศูนย์จุดห้าวินั่นแหละนี่ก็
มึงกลัว
ศูนย์จุดห้าวิพอ เพื่อนแม่งชักปลักในระยะเวลาอันสั้นนะครับน้องๆ อาจารย์เปิดโปรเลยไม่มีโปรครับผมมีแต่เป็ดนะ เป็ดโปร